Garmin Forerunner สองสี่ห้า Music เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือหน้าจอนะครับ เป็น Dead Pixel นะครับ เนื่องจากว่า ไปตกกระแทกมานะครับ หรือกดทับที่หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในรุ่นที่ลงท้ายด้วย สี่ห้า นะครับ ก็จอ แอล ซี ดี ก็จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทางร้าน ร็อคลีไบค์ ดำเนินการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ ซึ่งเป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทางร้าน ร็อคลีไบค์ ที่เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ ก็ เดี๋ยวทำการเปิดยกชุดหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็ตรงนี้ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ เราก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ